สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับใบกะเพราเนาะ ใครปลูกใบกะเพราเสร็จแล้วมันจะมีปัญหาในเรื่องของหนอนใช่ไหมเลยจะมาแชร์วิธีการป้องกันกำจัดหนอนพวกนี้กันไปไปดูนี่เลย ให้เพื่อนมาใช้สิ่งนี้ ใช้วิธีการนี้นะครับ เนี่ยง่ายๆเลย ต่อไปเติมน้ำเข้าไปละลาย อ่ะแช่ไว้สักพักหนึ่ง พอยากันยุงเขาเริ่มเปื่อย เริ่มเปื่อย พอเขาเริ่มเปื่อยนำมาตำที่การตำ วิธีการนี้รุนแรงกะเพรามีปัญหาเรื่องหนอนมากินยอดกินใบนะครับ สังเกตเห็นได้ชัด ทำการนำตัวยาของเราเนี่ยมาฉีดพ่นเลย ฉีดคลุมไปให้ทั่วเลย นี่ ฉีดไปเลย ต้องบอกก่อนว่าสูตรนี้อันตรายนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสักเจ็ดวันก่อนนะ ค่อยนำไปประกอบอาหาร